ปลดล็อคเฟส สาม ข้อกำหนดใหม่ฉบับ เก้า ผ่อนคลายกิจกรรมอะไรบ้าง เคอร์ฟิว ห้าทุ่มถึงตีสาม เริ่ม หนึ่ง มิถุนายน หกสาม ตามที่นายกรัฐมนตรีได้ประกาศขยายระยะเวลาการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในทุกเขตท้องที่ทั่วราชอาณาจักร คราวที่สอง ลงวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกสาม ให้ขยายระยะเวลาการใช้บังคับประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินออกไป จนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองห้าหกสาม เพื่อเป็นการปลดล็อกเฟส สาม โดยผ่อนคลายมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นายกรัฐมนตรีได้ออกข้อกำหนดฉบับใหม่ ฉบับที่ เก้า ลงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองห้าหกสาม ที่สำคัญดังต่อไปนี้ ข้อ หนึ่ง การห้ามออกนอกเคหสถาน เคอร์ฟิว ห้ามบุคคลใดทั่วราชอาณาจักรออกนอกเคหสถาน ระหว่างเวลา ยี่สิบสาม นาฬิกา ถึงเวลา สาม นาฬิกาของวันรุ่งขึ้น เปลี่ยนจากเดิมช่วงตีสี่เป็นตีสามนะคะ และให้ยานพาหนะ ผู้โดยสาร ผู้เกี่ยวข้องกับการขนส่งสาธารณะ ที่เป็นการขนส่งคนหรือสินค้าระหว่างจังหวัด ที่เริ่มออกเดินทางจากจังหวัดต้นทางก่อน ยี่สิบสาม นาฬิกา และถึงจังหวัดปลายทางหลัง สาม นาฬิกา สามารถเดินทางข้ามเขตพื้นที่จังหวัดในช่วงเวลาเคอร์ฟิวได้ ทั้งนี้ให้ข้อยกเว้นการห้ามออกนอกเคหสถาน ตามข้อกำหนดฉบับ สาม ลงวันที่ สิบ เมษายน สองห้าหกสาม ยังคงใช้บังคับต่อไป ข้อ สอง การผ่อนผันการใช้อาคารสถานที่ของโรงเรียน หรือสถาบันการศึกษา เพื่อเตรียมความพร้อมรองรับการเปิดภาคเรียนในปีการศึกษา สองห้าหกสาม หนึ่ง ให้ใช้อาคารสถานที่เพื่อจัดการสอนของโรงเรียนนอกระบบ เฉพาะประเภทวิชาชีพ ศิลปะ และกีฬา สอง ให้ใช้อาคารสถานที่เพื่อการประชุม การจัดสอบ การฝึกอบรมระยะสั้นไม่เกิน สิบห้า วัน ข้อ สาม การผ่อนคลายให้ดำเนินการหรือทำกิจกรรมบางอย่างได้ หนึ่ง กิจกรรมด้านเศรษฐกิจและการดำเนินชีวิต สามารถเปิดดำเนินการหรือทำกิจกรรมบางอย่างเพิ่มเติมได้ทั่วราชอาณาจักรดังนี้ ห้างสรรพสินค้า ศูนย์การค้า คอมมูนิตี้มอลล์ ให้เปิดดำเนินการได้จนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา ศูนย์แสดงสินค้า ศูนย์ประชุม สถานที่จัดนิทรรศการ ให้เปิดดำเนินการจัดประชุม การแสดงสินค้า การจัดนิทรรศการได้ โดยเป็นกิจกรรมซึ่งจำกัดพื้นที่รวมในการจัดงานขนาดไม่เกิน สองหมื่น ตารางเมตร และเปิดดำเนินการได้จนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา โดยให้งดเว้นการจัดการแข่งขันและกิจกรรมส่งเสริมการขาย สนามพระเครื่อง ศูนย์พระเครื่อง ให้เปิดดำเนินการได้ ร้านเสริมสวย แต่งผม หรือตัดผม สำหรับบุรุษหรือสตรี ให้เปิดดำเนินการ โดยจำกัดเวลาการให้บริการในร้าน ไม่เกินรายละ สอง ชั่วโมง และต้องไม่มีผู้นั่งรอในร้าน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เด็กก่อนวัยเรียน ให้เปิดได้เฉพาะการปฏิบัติงานที่จำเป็นของเจ้าหน้าที่ สอง กิจกรรมด้านการออกกำลังกาย การดูแลสุขภาพ หรือสันทนาการ คลินิกเวชกรรมเสริมความงาม สถานเสริมความงาม สถานที่สักหรือเจาะผิวหนัง ให้เปิดบริการได้ สถานประกอบการเพื่อสุขภาพ สปา นวดฝ่าเท้า นวดแผนไทย ให้เปิดบริการได้ งดเว้นการอบตัว อบสมุนไพร หรืออบไอน้ำแบบรวม และการนวดใบหน้า ส่วนกิจการอาบอบนวดยังไม่ให้เปิดบริการ ฟิตเนส ให้เปิดได้ โดยจำกัดจำนวนผู้เล่นแบบรวมกลุ่ม และงดเว้นการอบตัวหรืออบไอน้ำแบบรวม สถานที่ฝึกซ้อมมวย โรงยิม ค่ายมวย ให้เปิดได้ เฉพาะการชกลม โดยไม่มีคู่ชก การชกมวยแบบล่อเป้า โดยต้องไม่เป็นการแข่งขัน และไม่มีผู้ชม สนามกีฬา ให้เปิดได้ เฉพาะกิจกรรมเพื่อการออกกำลังกาย หรือฝึกซ้อม ได้แก่ ฟุตบอล ฟุตซอล บาสเกตบอล วอลเลย์บอล โดยต้องไม่เป็นการแข่งขัน และมีผู้ร่วมกิจกรรม ไม่นับรวมผู้เล่นอีกไม่เกิน สิบ คน สถานที่เล่นโบว์ลิ่ง สเก็ต โรลเลอร์เบลด ให้เปิดได้เฉพาะเพื่อการออกกำลังกาย หรือฝึกซ้อม สถาบันลีลาศ หรือสอนลีลาศ ให้เปิดได้ สระน้ำเพื่อการเล่นกีฬา หรือกิจกรรมทางน้ำในบึง เช่น เจ็ตสกี ไคท์เซิร์ฟ บานาน่าโบ๊ท ให้เปิดได้ โดยต้องไม่เป็นการแข่งขัน และจำกัดจำนวนผู้เล่นตามจำนวนเครื่องเล่น และขนาดพื้นที่ โรงภาพยนตร์ โรงละคร โรงมหรสพ ให้เปิดได้ โดยจำกัดผู้ร่วมกิจกรรมไม่เกิน สองร้อย คน ทั้งนี้สำหรับโรงมหรสพให้เปิดเฉพาะ ลิเก ลำตัด หรือการแสดงพื้นบ้านก่อน โดยงดเว้นการจัดการแสดงดนตรีหรือคอนเสิร์ต สวนสัตว์ หรือสถานที่จัดแสดงสัตว์ ให้เปิดได้ โดยจำกัดจำนวนผู้ร่วมกิจกรรมในพื้นที่จัดการแสดงที่เป็นแบบรวมกลุ่ม ข้อ สี่ การดำเนินการตามมาตรการป้องกันโรคและการจัดระเบียบ ให้ผู้มีหน้าที่รับผิดชอบ เจ้าของหรือผู้จัดการสถานที่ตามข้อ สอง และ สาม มีหน้าที่รับผิดชอบในการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรค รวมทั้งดำเนินการจัดระเบียบและระบบต่างๆ ตามคำแนะนำ เงื่อนไข และเงื่อนเวลาที่ผู้ว่าราชการจังหวัด หรือผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร หรือทางราชการกำหนด ข้อ ห้า การผ่อนคลายการเดินทางข้ามเขตพื้นที่จังหวัด ผ่อนคลายให้เดินทางข้ามเขตพื้นที่จังหวัดต่างๆได้ แต่ต้องปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันโรค และการจัดระบบและระเบียบต่างๆที่ทางราชการกำหนดด้วย ทั้งนี้ข้อกำหนดฉบับที่ เก้า มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองห้าหกสาม เป็นต้นไป ซึ่งหากมีข้อมูลผ่อนคลายมาตรการอะไรใหม่ จะมาอัปเดตให้ฟังกันอีกครั้งนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Ad-lib law ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเด็ดๆนะ สำหรับวันนี้ Ad-lib law ไปก่อน สวัสดีค่ะ